ธรรมะวันพระ เรื่อง นอนสมาธิ ดีเหลือเชื่อ การทำสมาธิโดยสาธารณะทั่วไป การยืนเดิน นั่งนอนรับประทาน ดื่มทำพูดคิด เอาสติตัวเดียวเท่านั้น อันนี้เป็นวิธีสร้างพลังโดยไม่เสียเวลาทำงาน เอางานเป็นอารมณ์ สร้างพลังงานด้วยการฝึกสติของเราอย่างเดียว ไม่ว่าเราจะทำอะไร ให้มีความตั้งใจฝึกสติให้มันรู้ชัดๆว่าเรากำลังเดิน ยืนนั่งนอนรับประทานดื่มทำพูดคิดเอารู้ตัวเดียวคือสติ ถ้าปฏิบัติต่อเนื่องกันทุกวันทุกวัน เวลา เวลานอนลงไป จิตคิดอะไรปล่อยให้คิดไป คิดเรื่องงานเรื่องการ เรื่องการทำมาหาเลี้ยงชีพจิปาถะ ปล่อยไปเลย เราเอาสติตัวเดียวตามรู้ไปจนกว่า จะนอนหลับ ทีนี้ พอไปพอไป ถ้าเวลาเราจนจวนจะหลับ มันจะมีอาการเคลิ้มเพลิดเพลินไปกับความคิด จิตเริ่มสว่างสว่าง สมมุติว่าเราระบายสินค้าไม่ออก จะไปติดต่อลูกค้าที่ไหน ในขณะนั้นแหละ มันมีลักษณะเหมือนฝัน จะเห็นสถานที่หรือบุคคล กำลังขายของอยู่ พอตื่นเข้ามา รีบไปติดต่อต้องการสินค้า สิ่งนั้นๆต้องการสินค้าสิ่งนั้นๆไหมโอ้ยกำลังจะไปหาเดี๋ยวนี้ คุณมีเท่าไหร่เอามาก็แล้วกัน พ่อค้าหินอ่อนคนหนึ่ง เคยทำได้ผลมาแล้ว เขาไปโอดครวญ ภัยหลวงพ่อ โอ้ยหลวงพ่อ ทำยังไงหินมันค้างสต็อกทนดอกเบี้ยไม่ไหวแล้วทำอย่างไร มันถึงจะ <coughs> ระบายออกได้ หลวงพ่อตอบคุณไปทำสมาธิ เราแนะนำให้ เขาทำอย่างที่ว่า ทำไปทำมา วันหนึ่งเขาไปเล่าให้ฟัง โอ้ยหลวงพ่อ วันนี้สบายหน่อย ระบายหินออกไป ได้ประมาณสองร้อยตัน ทำไมล่ะ หลวงพ่อถาม เมื่อคืนนี้นอนดูความคิด ไปจนกระทั่งหลับ พอหลับไป ฝันเห็นคนคุมงานก่อสร้างอยู่แถวโน้น เดินต้อมต้อมอยู่นู่นตื่นเช้ามาก็รีบเอาตัวอย่างหินอ่อนวิ่งไปหาเขา พอไปถึงไปถามเขาว่าท่านต้องการหินอ่อนไหม คุณมีตัวอย่างมาให้ดูด้วยไหมมีครับมีพร้อม มีทุกชนิด เขามาดู เขามาชี้ นี่ผมเอาอย่างนี้ คุณส่งมาให้ผมสองร้อยต้นก็แล้วกัน สบายไปเลย มีหลายคนที่ทำแล้วได้ผล โอวาทธรรม หลวงพ่อพุทธานิโย คัดมาจากหนังสือฐานิยปูชา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า หน้าที่ เจ็ดสิบ ถึงหน้าที่ เจ็ดสิบเอ็ด ธรรมะ ธรรมทาน อนุโมทนาบุญ อนุโมทนาสาธุ สาธุธรรม